สุดอึ้ง เมื่อนักวิทยาศาสตร์ค้นพบวิธีแก้ไข DNA เพื่อเพิ่มพลังสมองเสริมพละกำลัง และอาจทำให้มนุษย์มีชีวิตยืนยาวขึ้น บอกเลยว่าคุณกำลังจะได้เห็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของมนุษยชาติ เพราะนี่คือเทคโนโลยี CRISPR สุดยอดเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนเผ่าพันธุ์มนุษย์ไปตลอดกาล CRISPR คือเทคโนโลยีตัดต่อพันธุกรรมที่ทำงานเหมือนกรรไกรชีวภาพ สามารถตัดและแก้ไข DNA ได้อย่างแม่นยำสุดๆ ลองนึกภาพว่าเรามีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่สามารถลบแก้ไขและเพิ่มโค้ดในร่างกายมนุษย์ได้ หลักการทำงานของมันก็คล้ายกัน CRISPR จะค้นหาเป้าหมายโดยใช้โปรตีนชื่อว่า Cas9 เป็นตัวค้นหาจุดที่ต้องการแก้ไขใน DNA เมื่อตรวจพบจุดที่ต้องแก้ไข Cas9 จะทำหน้าที่เหมือนกรรไกรชีวภาพตัดตรงนั้นออก จากนั้นนักวิทยาศาสตร์สามารถใส่ข้อมูลพันธุกรรมใหม่เข้าไปแทนที่ทำให้สามารถปรับแต่งร่างกายได้ตามต้องการ คำถามคือ CRISPR จะเปลี่ยนเราให้เป็นอัจฉริยะและยอดมนุษย์ได้ยังไง มีหลายงานวิจัยที่ทำสำเร็จมาแล้วเช่น การใช้ CRISPR เสริมสร้างกล้ามเนื้อของสุนัขโดยการแก้ไขยีนบางตัวทำให้สุนัขมีมัดกล้ามที่ใหญ่และแข็งแรงขึ้น แถมยังฟื้นตัวได้เร็วกว่าเดิม รวมถึงทดลองในหนูโดยการปรับแต่งยีน NRXN1 และยีน BDNF พบว่าหนูมีความสามารถในการเรียนรู้และจดจำได้ดีกว่าปกติ และที่พีกว่านั้น นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าหากแก้ไขยีน FOXO3 ที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมเซลล์ ร่างกายอาจสามารถฟื้นตัวจากบาดแผลได้เร็วขึ้นเหมือนวูล์ฟเวอรีน แถมยังลดความเสื่อมของเซลล์ช่วยให้มนุษย์มีอายุยืนยาวเหมือนการปลดล็อกโหมดอมตะเลยทีเดียว ลองจินตนาการดูว่า ถ้าในอนาคตมนุษย์มี IQ สูงระดับไอน์สไตน์และแข็งแกร่งแบบกัปตันอเมริกามันจะเป็นยังไง